ผมก็เดินทางมาถึงอำเภอไทรโยคนะครับ มาหาจานเตาบ้านก้อนผมแล้ว <laughs> สวัสดีแก้วนึงก็ที่มีผ้าแดงแขกคอข้อแดงขอเลย
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ ซื้อยากระนกอ่ะฮะโอ้ยผู้ใดลมได้วะ
บักสายฝนครับ
สายฝนมุ้ยแช่มุ้ยผู้ใดลมได้
บ่มีผู้ใดล้มได้
โอ้ยคนลมได้กันนี่เลยว่าเห็นดิเลย โอ้พี่น้องหลายครับมากหนาหลายตาคุณเสียนหลายครับอีหลีตอนนี้ผมมาถึงเซเว่นเนาะเซเว่นอันนี้คืออย่างน้อยของไปขายสงสัยมานอนอยู่แต่เมื่อคืนนี่แหละมึงเนี่ยระยองสวัสดีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับดีนี่ผู้ที่จะเข้าสวัสดีสวัสดีครับ
เดี๋ยวผมจัด
ผู้ที่จะเข้าแข่งขัน
ครับ
ผู้ที่จะเข้าทีมใดเนี่ย
นี่แล้วครับ
ทีมชลบุรีครับ
ชลบุรีโอ้ชลบุรีก็มาหอดโดนไป
ครับผม มาหอดวังตีสี่ครึ่งครับ
โอ้ไล่ๆกันเนาะไล่ๆกันจะขั้นล่ะขั้นเดียวสองขั้นโอ้เอาพี่น้องมวนแท้แล้ววันนี้กำลังลงทะเบียนกันอยู่ครับกำลังลงทะเบียนกันอยู่โอ้ตั้งนานแล้วอาหารส่วนตำบลศรีมงคลจังหวัดกาญจนบุรีตอนนี้สมาชิกก็มานำกันสามคันรถแล้วมีแต่คนทางอื่นนี่เลยบนคนพื้นที่ด้วย ชลบุรีบุรีรัมย์ศรีสะเกษเอามาเดี๋ยวกำลังเตรียมตัวครับพี่น้องกำลังเตรียมตัวแล้วประดับประดาแต่งองค์ทรงเครื่องให้ลูกชายเพิ่นซื้อยังกับลูกชายซื้อยังกับ
คุณหมื่น
คุณหมื่น <laughs> ขุนพันมันน้อยไปนี่คุณหมื่นจันวิวครับวันนี้ออกทำการแสดงเป้าเป้าหมายเท่าไรมื้อนี้ห้าแต้ม
บอไม่ได้ตักเพราะว่าถุงเฉลยไม่ได้เอามา
ถุงจะเลย <laughs> มันเป็นหยังใช้รถไฟก็ได้รถเรามีตาข่ายนี่ทำคอกมาโดยตรงเลยนี่
ถุงเฉลยผมไม่ได้เอามาครับ
เออบ่ได้เลยมามันจะมาเออเอาให้มันมันเด้อท่านประธานวิวไหนลองเอ่อกล่าวที่มาของชื่อของทีมงานแข้งแตกให้ฟังหน่อยสิ
อ่า ชื่อทีมงานแข้งแตกไม่ได้นกแข้งแตกนะครับคนแข้งแตก
<laughs> ผมเข้าใจผิดมานานมากว่าผมนึกว่าเขาไปได้นกเขาที่มีแข้งแตกเป็นลายแข้งแตกที่ไหนได้ครับพี่น้องเอ้ยเอ้าว่าไป
ขับรถล้ม
ขับรถไปต่อนกตอนเช้านะครับรถรถลงถนน
เออ เออ
แล้วแข้งแตก
ได้แข้งคนขับรถนี่แตกไม่ใช่นกแข้งแตก
ไม่ใช่นกแข้งแตก
แล้วแล้วไอไม่รู้ไม่รู้ตัวว่าตัวเองแข้งแตก
โอ
ป๊อปทำไม้
ยตายตายเนี่ย
ทำไมกางเกงพี่เหนียวเหนียวอะ
โปรดเข้าใจผิดนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านที่ว่าทีมทำไอ้ติดตามทีมงานแข้งแตกครับไม่ใช่นกแข้งแตกนะครับคนนี่แหละครับแข้งแตกครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับพบกับผมเขียวคอนเดิมครับเช้านี้ที่อำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรี ตามหมายกำหนดการมื้อนี้ เพื่อ พบปะสังสรรค์นะครับ จัดกิจกรรมแข่งขันนกเขาใหญ่ ที่จังหวัดกาญจนบุรี เพื่อที่จะหารายได้ไปสมทบทุนให้กับผู้ป่วยติดเตียงนะครับ ผู้จัดงานก็คืออาจารย์จักรและก็ผู้ใหญ่อาร์ตนะครับ กาญจนบุรีมาดูภาพภาพบรรยากาศกันนะครับว่า ตอนนี้ผมอยู่ที่กลางป่า กลางหุบเขานะครับ เรามาเริ่มต้นกันเลยครับ ตรงนี้ครับผม ไปครับในป่ามีน้ำมีอย่างเด้ มีน้ำมีคนไงเห็ดไฮเห็ดหน้าคือกันนะครับพวกเขาเนี่ย นี่ลองน้ำครับผมก็ย่างไปตามนี่แหละครับผม เดินไปตามนี่แหละ เอ๊ะผู้ใดมาดักนกใดนอนนี่ นกกระยาง พี่มันหลบคนอยู่พี่ครับพี่น้อง
ครับเขาว่าไอ้เสียงเล็กตัวนี้มันร้ายกาจเขาว่าชิงเฉลยเป็นว่าเล่นนี่
กัดขี้แตก
มีพยานหลายคนบอกมา
กัดขี้แตกเลยไหม
อ่า
สุดยอดว่ะ
เขาว่าเขาว่าไอ้เสียงเล็กตัวนี้มันมันร้ายกาจ
นี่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 มันเด็ดเด็ดเด็ดตรงนี้นี่เด็ดตรงนี้นี่
ชิงเฉลยเขาเป็นว่าเล่น มีคนแจ้ง
นี่นี่นี่อาจารย์เขียว
มีคนแจ้งรายงานว่าไอ้เสียงเล็กตัวนี้ร้ายกาจมาก
ไม้เนี่ยชอบไม้มันมันเล็กดี
อืมเด็ดเด็ด
มันเบาดีและเล็กดี
นี่สี่แต้มใช่ไหมครับเนี่ย
แต้ม
สามแต้ม
ใครได้เฉลยมาแจ้งผมนะครับเบอร์อะไรนะ
นกนกชื่ออะไรครับ
เลี่ยมเพชรครับ
เลี่ยมเพชรเดี๋ยวสามแต้ม
ได้เฉลยจะมีรางวัล
สามแต้ม แต่ว่าแต่ว่า
นะครับ
พเนียดสุดยอดจริง กระเด็กกระเด็กเล็กได้แต้ม
เขารวบนี่ครับแต่ไม่เขาตี
ไม่ไม่ได้ไม่ได้เนาะพ่อกันพ่อกัน
ไม่ได้ แนวครับ
อืมแต่ผมว่าเจอนกจักตัวเลยดิ
ฮะ
ผมว่าพ่อนก
ช่วยกันกินให้หมดเลยครับผมเหยียดผลกลับนะครับ
นี่คนกำลังสมาชิกกำลังมาเอารางวัล เพียบเลยรางวัลเพียบเลย
ได้ข่าวนกกินหมู
นี่ของรางวัล
วันนี้เอาแชมป์กลับบ้านแล้ววันนี้
อาหารแล้วก็หัวเศร้า พันเนียด กรง
นี่ดาวเหนือนะคมเพชร
ถ้วย นะครับและอย่างอื่นๆอีกยังไม่ได้แกะออกจากกล่องนะครับเยอะแยะเลย
เอ็ดครับหนึ่งแต้มครับ
ฝ่ายบัญชีทำงานหนักวันนี้ฝ่ายบัญชี
ครับผม ใครได้เฉลยมาแจ้งผมเลยนะครับผม
มือหนึ่งทำงานมือหนึ่งทำกิน
คนขับมอเตอร์ไซค์คนยังไม่มาได้ส่อง
เออพี่พี่พี่นั่นนั่นนั่นไหนวะ มอไซค์มาจากอุทัยอ่ะ คนหนึ่งล่ะ
รถไปรับคนแล้วครับรับคนแล้วเอาข้าว
ป๋าเบอร์อะไรครับป๋า ยี่สิบเอ็ดนะครับเนาะ ยี่สิบเอ็ดหนึ่งแต้มครับนี่คือรางวัลพิเศษครับผมถึงจะไม่ชนะไม่อะไรก็แล้วแต่ครับแต่ท่านจะได้รางวัลพิเศษทุกคนครับผม เบอร์สี่ห้ากี่แต้มครับผม หนึ่งแต้มครับเบอร์สี่ห้าครับ โอ้เฉลยงวดนี้เยอะเยอะเอาเลขมาแจ้งผมด้วยนะครับใครได้เฉลยนะครับผม